ปั่นไซโค้ง ทุกเรื่องราวปั่นๆของฟุตบอล by สามสี่ห้า Sport
อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวดวงสมพงษ์จับสลากแบ่งสาย UCL นำพาฮาลันเลวานลุ้นยิงทีมเก่าลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by สามสี่ห้า Sport เรียกได้ว่าร้องซีดเลยทีเดียวครับสำหรับผลการจับสลากแบ่งสายนะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับที่พิธีการเนี่ยถูกจัดขึ้นมาเมื่อคืนที่ผ่านมาที่นครอิสตันบูลประเทศตุรกีครับงานนี้ครับได้รับเกียรติจากยายาตูเร่นะครับอดีตมิดฟิลด์ของบาร์เซโลนาและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมาจับฉลากครับร่วมกับฮามิดอันติทอฟครับอดีตนักเตะทีมชาติตุรกีนะครับรวมไปถึงชาลเก้ศูนย์สี่และก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเข้ามาเป็นมือดีครับในการจับสลากแบ่งสายครั้งนี้นะครับซึ่ง Group of Death ครับไปกันที่กลุ่มแห่งความตายกันก่อนเลยนะครับทีมวางในกลุ่มนี้ครับเป็นบาเยิร์นมิวนิกครับแชมป์บุนเดสลีกาจากเยอรมันนะครับถูกจับมาอยู่ร่วมสายกับเจ้าคันโยกบาร์เซโลนาจากลาลิกาสเปนครับนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งมหาอำนาจลูกหนังแห่งกัลโช่เซเรียอาอิตาลีอย่างอินเตอร์มิลานร่วมสายด้วยนะครับส่วนหนึ่งทีมที่ต้องบอกว่าซวยเหลือเกินนั่นก็คือวิกตอเรียเพลเซนนะครับสมันน้อยจากสาธารณรัฐเช็กที่ถูกจับมาอยู่ในกลุ่ม C ซึ่งเป็น Group of Death ของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ครับกลุ่มอื่นๆครับไล่ตั้งแต่กลุ่ม A นะครับรองแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลครับจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ถูกจับมาอยู่ร่วมสายกับนาโปลีแห่งศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับรวมไปถึงอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจากศึกเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์ครับนอกจากนี้ยังมีการ comeback กลับมาในรอบ สิบ กว่าปีครับของกลาสโกว์เรนเจอร์แห่งศึกสกอตติชพรีเมียร์ลีกแห่งประเทศสกอตแลนด์นั่นเองครับส่วนกลุ่ม B นะครับก็มีลุ้นด้วยกันหลายทีมครับคู่คี่สูสีกันมากครับในกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ปอร์โตจากโปรตุเกสนะครับแอตเลติโกมาดริดครับของเดียโกซิเมโอเน่แห่งศึกลาลิกาสเปนครับรวมไปถึงไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันและก็มีคลับบรูซอีกหนึ่งทีมครับทีมยักษ์ใหญ่จากประเทศเบลเยียมครับในขณะที่กลุ่ม D นะครับสูสีกันสุดๆครับเพราะว่ามีทั้งทอตแนมฮอตสเปอร์จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแชมป์ยูโรปาลีกจากเยอรมันนะครับแล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอนจากโปรตุเกสโอลิมปิกมาร์เซยจากลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับก็มาอยู่ร่วมสายกันกลุ่มนี้แทบจะดูไม่ออกเลยครับคู่คี่สูสีดูดีสุดๆครับส่วนกลุ่ม E นะครับก็จะมีแชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีในฤดูกาลล่าสุดอย่างปีศาจแดงดำเอซีมิลานครับเป็นตัวเต็งในกลุ่มนี้นะครับร่วมกับเชลซีครับจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับส่วนอีกสองทีมร่วมกลุ่มก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนั่นก็คือเรดบูลซาบวกจากออสเตรียและก็ดีนาโมซาเกร็บจากโครเอเชียครับส่วนแชมป์เก่าครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดแห่งศึกลาลิกาสเปนนะครับถูกจับมาอยู่ในกลุ่ม F ครับสำหรับการจับสลากแบ่งสายปีนี้นะครับถือว่างานกลางๆไม่ยากไม่ง่ายครับเพื่อนร่วมสายก็จะมีอาร์เบไลป์ซิกจากเยอรมันครับชัคตาโดเนตจากยูเครนครับแล้วก็มาลายขาวเขียวกลาสโกเซลติกจากสกอตแลนด์นะครับกลุ่มนี้ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดไม่มีอะไรพลิกล็อกราชันชุดขาวแชมป์เก่าเรอัลมาดริดก็น่าจะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปครับกลุ่ม G ครับที่มีหนึ่งทีมเต็งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับรายนี้เต็งทุกปีครับทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาปีนี้ได้เออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ครับดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์มาร่วมทีมจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับแล้วก็ผลการจับสลากมาเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทันทีเลยครับเท่ากับว่าเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์มีโอกาสยิงทีมเก่านะครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มครั้งนี้ครับอีกสองทีมก็คือของหนักอย่างเซบีย่าแห่งศึกลาลิกาสเปนแล้วก็ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนของประเทศเดนมาร์กนั่นเองครับกลุ่มนี้น่าสนใจครับมาลุ้นกันว่าเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์จะทดแทนบุญคุณทีมเก่าด้วยการยิงประตูใส่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้หรือไม่ครับเพราะว่าตอนนี้เขาคือนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแล้วครับกลุ่มสุดท้ายนะครับก็โหดไม่แพ้ Group of Death กลุ่มแห่งความตายเหมือนกันครับเพราะว่ามีทีมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับไม่ว่าจะเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงครับมหาเศรษฐีแห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับที่อยู่ร่วมสายกับม้าลายยูเวนตุสครับอีกสองทีมก็คือเบนฟิก้าของโปรตุเกสนะครับแล้วก็รองบอลทีม no name อย่างมัคคาบิไฮฟาตัวแทนจากประเทศอิสราเอลนั่นเองครับโดยรอบแบ่งกลุ่มศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้นะครับจะเริ่มต้นเตะกันในวันที่หกและก็เจ็ดกันยายนครับแล้วก็ลากยาวไปทุกๆสัปดาห์นะครับไปจบนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มครับในวันที่หนึ่งวันที่สองพฤศจิกายนนี้นะครับแล้วก็จะเว้นวรรคให้ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ปลายปีนี้ครับส่วนเกมรอบน็อกเอาท์นะครับจะกลับมาเตะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับรอบชิงชนะเลิศครับจะเตะกันที่อาตาเติร์กโอลิมปิกสเตเดียมที่นครอิสตันบูลประเทศตุรกีในวันที่สิบมิถุนายนปีหน้าครับถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้สามช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซโค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ